แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย b o k Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า 13 ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง ASIC โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย 12 จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ 4 มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วย เราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง b o k Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ b o k Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็ตอนนี้นะครับผมเคลียร์แผนเดิมนะฮะทิ้งไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมตีขึ้นมาใหม่นะเดี๋ยวมันเริ่มจะรกละ ตอนนี้นะครับกราฟราคาเนี่ยก็ติดโซนแนวต้านนะครับ ตรงนี้นะเป็นแนวต้านล่าสุดที่กราฟราคาเนี่ยเขามา ย่ำอยู่ตรงนี้นะครับในอดีตเนี่ยเห็นไหมเขาเคยมา test นะฮะแล้วก็กลับตัวลงไป ครั้งนี้นะครับกลับมา test อีกรอบนะครับต้องดูว่าเขาจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะครับเป็น แนวต้านปัจจุบันนะครับแล้วก็เราก็ต้องหาแนวรับไปด้วยนะแนวรับก็จะเป็นจุดนี้ 1996.20 นะครับแนวต้านปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 2002.97 นะครับที่กราฟราคาเนี่ยมาติดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วคราวนี้เราก็ต้องหาเป้าต่อไปว่า เป้าต่อไปเนี่ยถ้ากราฟราคาเนี่ยเขา breakout ขึ้นไปเนี่ยเขาจะไปถึงไหนได้บ้างนะครับ ก็ระยะถัดไปก็จะเป็นช่วงนี้นะ อาจจะไม่ได้ไกลมากนะครับ2002ไป2005นะครับ ตรงนี้มันเป็นโซนกลับตัวนะครับ มันเป็นโซนกลับตัวก็คือถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยเขามีการ breakout 2002ขึ้นไปได้นะครับ เป้าต่อไปเป็น 05 นะครับตรง 05 เนี่ยผมจะ หาจังหวะเข้า sell อีกครั้งหนึ่งนะครับในกรณีกราฟมาถึงเนาะเราลุ้น การย่อตัวนะครับการลุ้นการย่อพักตัวนะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับเป้าขึ้นเนาะก็ตรงจุดนี้นะครับจะเห็นได้ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาก็ตรงนี้นะครับกราฟราคาเนี่ยเขาก็บีบตัวเป็น sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นเราสามารถตี trend line ได้นะครับตรงเนี้ย เพื่ออ้างอิงว่ากราฟราคาเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาทะลุลงมานะครับเรามีโอกาสที่จะ follow sell ได้นะครับตรงจุดนี้เนาะ ถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยเขาติดแนวต้านนี้ แล้วพักตัวลงมา มีโอกาสที่เขาจะ breakout แล้วก็ retest ลงไปนะครับ หรือ breakout แล้วลงไปเลยก็ได้นะครับ ในกรณี break trend line ชุดนี้เนาะ ตรงนี้เราก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะตรงนี้เขาบีบอัด นะบีบอัดขึ้นไปเรื่อยนะครับ อาจจะ เบรกลงมาได้เนี่ยก็จะลงมาต่อที่โซนด้านล่างเนาะ ตรงนี้ก็จะมี1โซนนะครับ แล้วก็เป้าขึ้นต่อไปนะฮะเป้าขึ้นต่อไปเดี๋ยวดูก่อน เป้าขึ้นต่อไปนะครับ ก็จะมี โซนนี้นะโซนนี้ระยะมันไม่ค่อยได้ไกลกันเท่าไหร่เลยนะครับ ก็ตามแผนเนาะ ถ้าเกิดมันขึ้นมาถึง เป็นโซนนะฮะเป็นโซน กลับตัวนะครับ แล้วก็โซนกลับตัวด้านบนนะฮะ ระยะมันค่อนข้างแคบนะครับ แต่ถ้า เบรกลงนะครับ มองไปที่ 1996 เป้าต่อไปนะครับ โซนด้านล่าง ดู time frame ที่ใหญ่ก่อนนะตรงนี้นะครับ ตรงนี้ผมจะมองว่าเป็น liquidity นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ก็มี1โซนนะครับ ที่น่าสนใจ 1978.94 นะครับ แต่ตรงนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะรับราคาอยู่ได้นะฮะ 1986.91 นะครับ ในกรณีกราฟ breakout 1996 ลงมานะครับ เราสามารถ หาจังหวะเข้า sell ลงมาที่ 1986.91 ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเบรกลงมาได้ก็มองเป้าต่อๆไปเลยนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเรามองใน time frame 1 ชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่ากราฟราคาเนี่ยเขา เป็นโครงสร้างขึ้นตลอดนะครับ แต่ตรงนี้เขายังไม่สามารถทำ high สูงกว่า high ก่อนหน้าได้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยจุดเริ่มต้นคือโซนนี้นะครับ ต้องระวังนะฮะถ้าเบรกลงมาได้นะครับ follow มาที่ 1996.20 นะครับ ถ้าเบรกได้นะ ประมาณนี้ ลงมาที่โซนนี้นะครับ แล้วก็โซนด้านบนเนี่ย จังหวะเข้า buy ตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้มี เพราะว่า เวลากราฟเนี่ยเวลาผมจะเทรดอ่ะต้องรอให้กราฟย่อก่อนนะครับ ถึงจะเข้าได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่ามัน breakout ขึ้นไปเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครเล่น time frame เล็กๆได้เนี่ยแล้วก็อาจจะหาจังหวะ buy สั้นๆนะครับ ขึ้นไปที่โซนด้านบนได้นะฮะโซนด้านบนก็ 2005.60 ถึง 2007.62 นะครับ ในกรณีเบรกนะ follow ขึ้นไปด้านบนนะฮะแต่ผมเองนะผมจะไปรอตบ sell ด้านบนอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าขึ้นมาเนาะ ตบ sell ไม่ได้หมายความว่ากราฟขึ้นมาแล้วเรา กดได้เลยนะครับจริงๆมันก็ทำได้นะฮะแต่ว่าก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าเรายอมรับความเสี่ยงไม่ได้เนี่ยเราต้องการแบบเข้าแบบปลอดภัย conservative หน่อยก็รอ confirm ก่อนนะครับประมาณนี้เนาะตรงจุดนี้ผมลุ้นให้เขาเบรกอยู่นะครับ ถ้าเบรกก็ตามนั้นเนาะ follow ลงมานะครับ เพราะว่า1ชั่วโมงเนี่ย เขามีแท่งเทียนกลับตัวตรงนี้นะครับ จากการชนแนวต้านนะครับ ชุดเนี้ย รอบการขึ้นชุดนี้นะครับ ที่เป็นแท่งเทียนสีเขียวขึ้นมาเนี่ย อาจจะเป็นรอบ rebound แล้วก็ทุบลงไปต่อก็ได้นะครับนี่ก็ต้องติดตามดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็รอให้เบรกก่อนก็ได้นะครับ มีเท่านี้นะครับ แผนวันนี้เนาะถ้ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะครับ ผมจะอาจจะวาดกราฟแล้วก็ส่งเข้าไปในกลุ่ม LINE นะฮะสำหรับกลุ่ม LINE นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ สามารถกดเข้าร่วมได้ฟรี ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ